ดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ไปเที่ยวลาวกันนะคะคุณผู้ชมก็คือลาวพัฒนางวดวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเรามาติดตามตัวเลขเด่นเลขดังจากคุณแม่มุกดานะคะคุณแม่มุกดางวดที่ผ่านมาคือให้หลุดนะคะคุณผู้ชมแต่งวดก่อนหน้านี้คือให้เข้านะคะงวดวันที่สิบก็คือหลุดนะคะแล้วเรามาดูกันว่างวดวันที่สิบสองนี้จะเข้าหรือไม่นะคะคุณผู้ชมเราตามต่อนะคะ เรายังไม่ละความพยายามนะคะเลขอาจมีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชม ตัวเลขที่คุณแม่ให้มาก็คือจะมี เลขสามตัวนะคะคุณแม่ให้ สี่ เก้า สองนะคะ มาตัดก็คือจะเป็นสี่ สอง สี่ เก้านะคะก็จะมีเก้า สอง เก้า สี่นะคะ ตัวรองค่ะคุณผู้ชมตัวรองนะคะตัวรองของคุณแม่ก็จะมีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองแปด นะคะ สำหรับตัวเลขที่คุณแม่มุกดาให้มานะคะสำหรับงวดนี้คุณแม่มั่นใจตัวเลข เก้าสองนะคะให้เน้นที่เก้าสองแต่ถ้าหลุดนะคะหลุดก็ไม่น่าจะเกินสองแปดนะคะสองแปด คุณแม่ให้อีกหนึ่งตัวก็คือหกสองนะคะถ้าหลุดถ้าหลุดเก้าสองมาก็น่าจะเป็นสองตัวนี้นะคะแต่ถ้าเน้นๆนะคะคุณแม่เน้นเก้าสองนะคะคุณแม่มุกดางวดที่ผ่านมาคือหลุดนะคะงวดวันที่สิบก็คือหลุดไปนะคะแต่ว่างวดนี้ คุณแม่ก็ให้มาเลขสามตัวก็คือจะเป็นสี่เก้าสองนะคะสี่เก้าสอง เลขสองตัวเราตัดเล่นนะคะ มีสี่สอง สี่เก้า เก้าสอง เก้าสี่นะคะแล้วก็ตัวรองก็จะเป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองแปด หกสองนะคะถ้าหลุดจากเก้าสองน่าจะไม่เกินสองแปดกับหกสองนะคะคุณผู้ชมคุณแม่ให้มา ตัวเลขเด่นเลขดังที่คุณแม่ให้มาคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะสำหรับ คนที่ชอบส่วนคนที่ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะไม่ว่ากันความชื่นชอบนั้นขึ้นอยู่แต่ละ ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะคุณผู้ชมใครที่เข้ามาดูแล้ว ตัวเลขของเราอาจมีเข้ามีหลุดนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะไม่ใช่ว่าจะให้ตรงทุกงวดแต่ว่าเราก็จะพยายามหาตัวเลขเด่นเลขดังจาก เอฟ ซี จาก เซียนหลายๆมุมหลายๆจังหวัดนะคะ ที่เราจะนำมาให้ดูมาเปรียบเทียบมาดูมาเป็นแนวทางนะคะ ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้นะคะ อย่าลืมว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ คุณผู้ชมไม่ได้ฟันธงหรือมั่นใจอะไรขนาดนั้นนะคะว่าจะปังหรือไม่ปังนะคะ คุณผู้ชมตัวเลขเราไม่สามารถรู้ได้นะคะ มีเข้ามีหลุดแต่ว่าเรานำมาให้ชมให้ดูให้ฟังก็คือจะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเองนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้คุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองหลั่งไหล ไหลมาเทมานะคะ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองกันทั่วหน้าทุกๆคนนะคะ คนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ